ครับ มื้อนี้เฮาสิมาประกอบอาหารนะครับ ก็คือการเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยนะครับ ส่วนประกอบของเครื่องเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยก็มีอยู่หลายอย่างนะครับ มีเลือด มีเพี้ยนะครับ เครื่องในนะครับ แต่มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องบีนะครับ การผสมบีนะครับ การดองบีนะครับ วิธีการดองที่ได้มีคุณภาพก็เฮาก็ไปซื้อบีมาจากตลาด บีแท้เด้อครับ ตอนนี้ซื้อมาเนี่ย 200 บาท ได้หนึ่งพก แล้วก็จากนั้นเฮาก็เทลงใส่หม้อ แล้วก็เติมน้ำปลาเข้าไป น้ำปลาเนี่ยใส่น้ำปลาอย่างดีเด้อครับ ในปริมาณที่ส่ำกัน แล้วก็จากนั้นเฮาก็เหยาะเกลือลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ส่ำหนึ่งช้อนกาแฟน้อยนะครับ แล้วก็ต้มให้เพิ่นเดือดนะครับ รอต้มให้เพิ่นเดือด ต้มให้เพิ่นเดือด รอต้มให้เพิ่นเดือดนะครับ ต้มให้เพิ่นเดือดครับ พอเดือดแล้วก็หยุดนะครับ ก็หยุดไฟ ดับไฟไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้เพิ่นเย็นนะครับ จากนั้นเราก็หาภาชนะบรรจุนะครับ เพื่อใส่มาปรุงลาบปรุงต้มให้แซ่บอร่อยต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้นะครับ